โอ้โห สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ครับผมจะพามารู้จักสมุนไพรอีกตัวหนึ่งครับ นี่ครับอยู่ข้างล่างนี่เลย หลายท่านอาจจะยังไม่รู้จักนะครับ นี่คือว่านน้ำครับ ซึ่งเป็นสมุนไพรไทยโบราณนะครับ มีกลิ่นหอมครับ คนไทยโบราณนะครับ ใช้ทำยาหอม ยาดม ยาลม ยาหม่องนะครับ โอ้ หรือว่ายาเขียวยาขมนี่เป็นเครื่องยาสำคัญนะครับ ที่ใช้ทำสมุนไพรนะครับ ที่นี่นะครับอยู่ที่ตำบลบางบัวทองนะครับอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี ปลูกว่านน้ำกันครับ ทั้งหลังนี่ไม่ใช่นานะครับ ว่านน้ำหมดเลยครับทำไมเขาปลูกกันมากขนาดนี้นะครับ แล้วก็ปลูกไปขายใครเป็นเศรษฐีได้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวตามไปชมกันดีกว่าเศรษฐีว่านน้ำ
ว่านน้ำเป็นพืชที่พบได้ในแหล่งน้ำทั้งทวีปยุโรปและเอเชีย ใบตั้งตรง ยาว ห้าสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตร ลำต้นเป็นเหง้า ขยายไปตามพื้นดิน ส่วนของลำต้นมีกลิ่นหอม รสเผ็ดร้อน ฉุน และขม แพทย์แผนไทยใช้เหง้าของว่านน้ำเป็นยาบำรุงธาตุ ช่วยเจริญอาหาร แก้หวัดลงคอ ท้องอืดเฟ้อ และโรคกระเพาะอาหารเป็นต้น รวมทั้งใช้เข้าเครื่องยาไทยหลายชนิด ที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีเป็นแหล่งใหญ่ที่มีการปลูกว่านน้ำส่งโรงงานผลิตยาไทยครับ
ก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่กำลังวิกฤตนะคะ ที่ว่าทางรัฐบาลก็มีนโยบายว่าให้พวกเราช่วยกันประหยัดน้ำให้ใช้น้ำอย่างรู้คุณค่าเนื่องจากสภาวะฝนทิ้งช่วงและน้ำใน ในในเขื่อนเขื่อนเขื่อนเก็บน้ำเนี่ยไม่สามารถที่จะเอ่อรองรับในการทำการเกษตรในรอบฤดูการผลิตหน้าได้ ก็เลยให้มีการชะลอการทำนา แล้วก็ให้ผลิตพืชที่ใช้น้ำน้อย อย่างวันนี้ก็ขอแนะนำเรื่องของการปลูกว่านน้ำนะคะ ซึ่งพืชตัวนี้เป็นพืชที่ ทำรายได้ดีกว่าการทำนา ให้ผลผลิตก็สูงกว่า ราคาก็ดีกว่า ถึงแม้ว่าระยะการผลิตจะยาวนานนิดนึงคือ แปด เดือนถึง สิบ เดือนก็สามารถที่จะเก็บผลผลิตได้ โดยการเก็บหัวนะคะ มาตากแห้งนะคะ แล้วก็เอาไปทำเครื่องยาบำรุงต่างๆ ของเกี่ยวกับเรื่องของร่างกายของสุภาพสตรีอะไรทั้งหลายนะคะ ราคาก็เป็นที่น่าจูงใจคืออยู่ที่ แปดสิบถึงเก้าสิบห้า บาทนะคะ ของของหัวแห้ง
เศรษฐีเกษตรของเราในวันนี้คือพี่สมพงษ์คล้ายบัวผัน ซึ่งปลูกว่านน้ำมา ยี่สิบ ปีแล้ว โดยลงปลูกในที่นา สิบสอง ไร่ และยังปลูกสมุนไพรชนิดอื่นๆ ร่วมด้วยครับ
นะครับคุณผู้ชมครับขณะนี้ครับผมอยู่กับพี่สมพงษ์แล้วก็พี่เลียมนะครับซึ่งเป็นเจ้าของแปลงว่านน้ำที่เห็นด้านหลังเนี่ยนะครับโอ้โหเห็นสวยงามมากเป็นพืชที่สวยมีกลิ่นหอมด้วย กลิ่นมันหอมยังไงพี่ลองอธิบายความหอมของกลิ่นกันนิดนึง
กลิ่นหอมก็เหมือนหอมก็คล้าย ยาลมเนี่ยนะ
อ๋อกลิ่นแบบยาลมเลย
นะยาลม
นะครับก็ถึงได้เอาไปเข้าเครื่องยานี่เอง
อ่าครับ
นะครับแถวที่บางบัวทองเนี่ยเขาปลูกกันเยอะไหมครับว่านน้ำเนี่ย
ปลูกเยอะครับประมาณเจ็ดสิบกว่าไร่ตอนนี้
เจ็ดสิบกว่าไร่
นะ
นะฮะแถวแถวเนี่ยนะ
แถวแถวตำบลบางบัวทองเนี่ย
เขาปลูกกันยังไงฮะปลูกเป็นไร่ใหญ่ๆหรือว่าคนหนึ่งแบบมีนาแล้วแบ่งมาปลูกอะไรอย่างเงี้ย
ก็ เขา แบ่งจากนามาทำเจ้าละไร่สองไร่อะไรเนี่ย
ครับ อ๋อเป็นอาชีพเสริม
เป็นอาชีพเสริม
แปลว่าจริงๆแล้วดีกว่านา
ดีฟนาเยอะครับ
ครับผมแต่ว่าถ้าปลูก เยอะๆเลยไหวไหม
ปลูกเยอะๆไหวแต่ว่าทำเป็นล็อก ล็อกละไร่
อืม
ไร่หนึ่งสองไร่อะไรเนี่ย
ครับเหมือน
เพราะถ้าปลูกเป็นพืชไปทีเดียวเลยจะเอาไม่ทันหัวจะเน่าก่อน
อ๋อเก็บเก็บหัวไม่ทัน
เก็บหัวไม่ทัน
อย่างของพี่สมพงษ์กี่ไร่นะ
สิบสองไร่
สิบสองไร่นี่ก็เหมือนกับสลับกันปลูกใช่ไหมฮะ
สลับกันปลูก
ห่างกันกี่เดือนแต่ละแปลงที่ลงเนี่ย
ก็ประมาณเดือนสองเดือน
เดือนสองเดือนให้มันมีไล่กันตลอด
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับ
นะ
แต่คนนี้เก็บเงินใช่ไหมคนเก็บเงิน ใช่ไหม
<laughs>
เหง้าหรือหัวของว่านน้ำที่จะเก็บเกี่ยวได้ต้องมีอายุ สิบ เดือนขึ้นไป เพราะถ้าอ่อนกว่านี้เมื่อนำไปตากแล้วจะยุบไม่ได้น้ำหนักครับ ในพื้นที่หนึ่งไร่จะได้น้ำหนักหัวสดประมาณ หก ตัน เมื่อนำมาตากแห้งแล้วจะเหลือน้ำหนัก หนึ่งจุดสาม ตันครับ ราคาหัวแห้งต่ำสุดอยู่ที่กิโลกรัมละ แปดสิบ บาท ดังนั้นการปลูกหนึ่งไร่จะมีรายได้ทั้งหมด หนึ่งแสนสี่พัน บาท ในส่วนของต้นทุนก็มีค่าปุ๋ยและค่าแรงงานประมาณ สี่หมื่น บาท หากต้นทุนแล้วจึงมีกำไรขั้นต่ำอยู่ที่ หกหมื่น บาทต่อไร่ครับ
ได้
นี่เลือกดินไหมพี่ถามนิดนึง
ดินเหรอดินดินนี่ต้องเลือกถ้าเป็นดินดำดินเหนียวเนี่ยกลิ่นจะหอม
ว่าน้ำเนี่ย อ้าวเหรอ
นะ
เออดีนะ
กลิ่นจะหอมถ้าเป็นดินทรายนี่กลิ่นจะไม่ค่อยหอม
แล้วแถวไหนที่ที่จะเหมาะที่จะเป็นดินดำที่จะปลูกได้เนี่ยแถวไหนบ้าง
ก็เนี่ยก็ทุ่งอื่นก็ไม่รู้กัน
ครับ
นอกจากทุ่งบางบัวทองเนี่ยดินดำ
อ๋อแถวเนี่ยแถวบางบัวทองแถวเนี้ยดินมันดำแต่ถ้าที่อื่นถ้าเป็นดินทรายเนี่ยไม่ดี
นะ ไม่ดี
ที่ลุ่มที่ดอนเลือกไหม
ก็ที่ดอนนักก็ไม่ค่อยดีเพราะน้ำน้ำมันจะขาดแคลนไงไม่เหมือนที่ลุ่ม
เป็นเพราะอะไร อ๋อต้อง ต้องเป็นดินดำ
หน้าดินดำเป็นที่ลุ่มหน่อย
แล้วเป็นที่ลุ่ม สำคัญเลยเพราะว่ามึงมันทำให้ผลผลิตได้ดีด้วยและกลิ่นหอม
นะ กลิ่นหอม
นั่นก็ต้องมาด้วย
นะ
อย่างนั้นนะครับเดี๋ยววิธีการปลูกสอนให้หน่อยได้ไหมฮะอยากให้คุณผู้ชมได้ฟัง
อ่ะเอานี่มา
ได้นะ งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวขอเบรกหน้าดีกว่าขอเบรกหน้าอย่าอย่าเพิ่งให้พี่ผู้หญิงอย่าเพิ่งพี่เลี้ยงนะครับเดี๋ยวเบรกหน้าครับคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวดูนะครับทั้งสองท่านจะมาสอนวิธีการปลูกว่านน้ำกันครับ อ่าแล้วครับคุณผู้ชมครับขณะนี้ผมอยู่กับพี่สมพงษ์นะครับ มาถึงเบรกสองกันแล้วพี่สมพงษ์นะครับทางบ้านก็อยากจะรู้ว่าเอ๊ะเราจะปลูกว่านน้ำเนี่ยเราจะปลูกกันยังไงอะไรยังไงถามตั้งแต่แรกเลยครับพี่มันต้องมีการเตรียมดินอะไรเหมือนกับทำนาอะไรไหมฮะ
อ๋อ ต้อง ปรับพื้นที่ให้เรียบร้อยก่อน
ครับ
คือทำเป็นเทือกให้ดีเลยแบบดำนาเนี่ย
เหมือนนาเลย
เหมือนนาเลย
ครับเพราะ
แล้วก็มาดำตัดยอดมาดำ
ก็ ตัดยอดมาดำคือจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนกับเขาเขามีแง่งใช่ไหมฮะแต่ว่าเราเอาตรงเฉพาะตรงยอด
นะ นะ เอาตรงยอดอย่างเดียวคือมีสักสองสามใบพอ
ครับ อ๋อครับ
ถ้าตัดมากมันก็จะเปลืองหัวเยอะหน่อย
เพราะว่าหัวเนี่ยเราจะเอาไปขาย
หัวจะเอาไปขาย
ใช่ไหมฮะเขามีราคาซื้อขายกันไหมครับว่าที่เป็นหน่อปลูกเนี่ยเขาจะคิดราคากันยังไง
นะ อ๋อ มีเขา
ครับ
ร้อยละ สามสิบบาทและสี่สิบบาท
อ๋อร้อยละสามสิบสี่สิบบาท
น่า
เราต้องมาหาแหล่งตามแบบที่เขาปลูกกันเนี่ยแหละ
ต้อง ครับ
ใช่ไหมฮะ
น่า
คราวนี้เราปลูกกันยังไงฮะมีระยะปลูกอะไรกันยังไงบ้าง
อ๋อระยะปลูกนี่คือประมาณสัก สามสิบและสี่สิบเซน
ครับ
น่าต่อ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 ต้น
ครับผม
น่าช่องหนึ่งอ่ะประมาณสามสี่สิบเซน
ครับมันต้องมีเทคนิคไหมครับเหมือนเหมือนเหมือนดำนาเหมือนอะไรมันต้องมีเทคนิคอะไรมีมีไหมฮะ
ไม่ดำก็คือเอายอดไปตามกันไม่ต้อง ไปทางนู้นมั่งทางนี้มั่งคือไปตามกันอีตอนเราขุดมันจะง่าย
อืม อ๋อ
หัวจะไปตามกันหมด
คือให้มันหันไปทางเดียวกัน
น่าให้หันไปทางเดียวกัน
พูดง่ายๆถ้ามันโค้งก็ให้โค้งไปทางเดียวกันแต่ถ้าเกิดเราหันไปคนละข้างมันจะเป็นยังไงพี่
น่าครับ มันมันก็พอพอแตกกอมันจะแยกออกไป
ครับ
คือเป็นช่องห่างเลย
อ๋อมันจะแบบ
เนอะ
เหมือนเสียระยะอะไรไปใช่ไหมฮะขุดลำบากด้วย
เสียระยะไป อ่าขุดลำบาก
อ๋อนี่ก็คือต้องระวังเหมือนกัน
หลังจากลงปลูกแล้ว หนึ่งถึงสอง เดือน ก็ให้ใส่ปุ๋ยนาสูตร สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ หรือจะใส่ปุ๋ยสูตร สิบห้า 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 ก็ได้ครับ โดยใส่ครั้งละครึ่งกระสอบต่อไร่ หลังจากนั้นก็ให้ใส่ปุ๋ยซ้ำทุก สองถึงสาม เดือนครับ ว่านน้ำเป็นพืชที่มีน้ำมันหอมระเหย จึงไม่ค่อยมีโรคและแมลงระบาด แต่ช่วงแรกต้องกำจัดวัชพืชบ้าง ส่วนศัตรูที่สำคัญจริงๆก็คือหอยเชอรี่ครับ จึงต้องหมั่นเก็บตัวหอยและไข่ไปกำจัด เทคนิคสำคัญที่ช่วยให้หัวว่านน้ำมีขนาดใหญ่และมีน้ำหนักดีก็คือในช่วงที่ให้ปุ๋ยก็จะให้ปุ๋ยชีวภาพพ่นทางใบ หรือจะใส่ลงในแปลงว่านน้ำไปด้วยก็ได้ครับ การขุดหัวว่านน้ำชาวบ้านที่นี่เขาใช้เครื่องมือพิเศษที่หลายท่านคงไม่เคยเห็นมาก่อนแน่ๆครับ เลยต้องมาคุยกับพี่เขาหน่อยครับ
คุณผู้ชมครับที่เห็นพี่กำลังเรียกว่ารับนะฮะก็คือจริงๆแล้วก็คือพลั่วนะฮะแต่ว่าที่นี่เรียกว่าอะไรนะครับพี่
จ๋าตักทราย
จ๋าตักทรายโอ้โหชื่อเพราะมากเลยครับแต่ว่าพี่เขานะครับมารับจนแบบคมมากเลย
เออ
คมเหมือนอะไรครับพี่เนี่ย
ก็มีดอะ
เหมือนมีดเลยทำไมต้องคมอะครับเวลาไปขุดอะไรเงี้ย
เราแซะไง
ครับ
มันจะได้ลื่น
คือเหมือนถ้าเกิดเป็นว่านน้ำนี่คือตัดรากไปเลย
ตัดรากเลยรากก็ได้ขาด
แซะง่ายๆ อ่ะดีกว่าคมแค่ไหนพี่ที่พี่ที่พี่ทำมันเนี่ยตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่
แล้วก็มาทำเหลาจนเป็นแบบรูปแหลมๆอย่างนี้เลย โชว์ความคมหน่อยครับพี่ทำยังไงครับ ความคมเนี่ยนะ กระเด็นเลยเนี่ยครับคุณผู้ชม
<laughs> เนี่ย
นะครับ
คมขนาดไหนเนี่ย
อย่างนี้เลยนะฮะ
นี่ขนาดสดสดเอ้ยเหี่ยวๆเนี่ย
อือหืออย่างนี้เลยจริงชื่อจ๋านะแต่โหดเหมือนกันนะ
นิ้วขาดเลย <laughs> ลองอันนี้
โอ้ถ้าโดนนิ้วนี่ไม่ได้เลยเหมือนกันนะฮะเนี่ยต้องระวังเหมือนกัน
ขาดขาดคมมาก
อืมนะครับนี่ผมคนกรุงเทพก็เลยไม่รู้จริงก็คือจ๋านะ
จ๋า
ชื่อหวานนะแต่ว่าดุนะครับคุณผู้ชม
จ๋าจ๋าจ้าจ๋าจ้า
จ๋าจ้าจ๋าจ้าอันตรายนะครับ สุดยอด
แปลงนี้มันได้
ครับ
ระยะขุดแล้วเดี๋ยวจะให้มาดู
ครับ นั่น
มามาดูว่า
เนี่ยผมสนใจมากเลยว่าโอ้โหมันจะขุดออกมาแล้วมันจะเป็นเงินเป็นทองขนาดไหนนะครับ
อ่า อ่า
ประมาณเท่าไหร่แล้วครับอายุขนาดนี้
อายุประมาณสิบสองเดือนกว่า
สิบสองเดือนกว่าๆแต่จริงๆแล้วสิบเดือนก็ขุดได้แล้ว
สิบเดือนก็ขุดได้แล้วแต่ทีนี้ว่ามันจะอ่อนไปหน่อยหัวจะ
นะฮะ
พอตากแล้วมันจะยุบ
อ๋อครับ
อ่าคือให้ปีกว่าไปหน่อยมันจะดี
คือยิ่งยิ่งแก่
อ่ายิ่งแก่ยิ่งดี
น้ำหนักยิ่งดีเหมือนคนเหมือนกันใช่ไหม
นะ อ่า
ยิ่งแก่ยิ่งดี
ครับ <laughs>
จริงป่ะ <laughs>
บอกยิ่งมากเดือนนี้ก็ยิ่งดีหัวจะแข็ง
นะ หัวแข็ง
นะน้ำหนักดี
อ่า ใช่อ่า
นะ
เข้าใจเหมือนคนเลยอ้าวโอเคพี่คราวนี้เวลาเราเราคือเวลาเขาแก่เนี่ยเราดูลักษณะเป็นยังไงฮะต้นใบเขาจะเป็นยังไงทั้งที่แก่
นะ ก็คือใบแห้งจะเยอะ
ใบแห้งเริ่มเยอะแล้วนี่นะ
นะใบแห้งเยอะ
นี่ใบแห้งนะฮะ
นะใบแห้ง
ก็จะบ่งบอกแล้วว่าใกล้จะขุดได้แล้ว
ใกล้จะขุดได้
นะครับ หนึ่งไร่เราได้เท่าไหร่นะน้ำหนักสดถ้าเราขุด
หนึ่ง หนึ่งไร่ก็ประมาณหก หกตันกว่า
หกตันกว่าแต่เขารับซื้อเป็นแห้ง
นะ เขารับซื้อเป็นแห้ง
หนึ่งหกตันนะมามามาตากแห้งใช่ไหมฮะเหลือเท่าไหร่
ตากแห้ง ก็เหลือประมาณ ตันสองตันสามน่ะ
ตันสองตันสาม
นะ
นะครับคราวนี้
นะ
อ่ากี่กี่แดดถึงจะแห้งครับเวลาตากเนี่ย
ก็ตากประมาณสี่แดด
สี่แดดคือสี่วัน
นะสี่แดด สี่วัน
นะครับ
การลงทุนปลูกว่านน้ำไร่ละ สี่หมื่น บาท เป็นค่าปุ๋ยและค่าแรงงาน ซึ่งต้องทำทั้งแซะหัว ขูดรากออก แล้วนำมาหั่นเป็นท่อนก่อนตาก ดังนั้นรายได้ไร่ละ หนึ่งแสนสี่พัน บาท จะถูกหักส่วนนี้ เหลือกำไรไร่ละประมาณ หกหมื่น บาทครับ
ก็สี่หมื่นแล้วแต่ว่าพอเราเป็นเป็นตันแห้งนะครับก็อยู่ประมาณสัก หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดสาม ตัน
นะ
กิโลละเท่าไหร่ช่วงนี้ครับพี่
กิโลละแปดสิบตอนนี้
แปดสิบคือตีแล้วก็ตกอยู่แสนนิดๆนะรายได้
นะตกแสนกว่า นะ
ต่อประมาณนะคิดว่าสิบเดือน
นะ
แต่สิบสองเดือนนี่มันต้องมันต้องเยอะขึ้นดิ
มันก็เยอะขึ้นน้ำหนักเยอะขึ้นไง
ประมาณเท่าไหร่อันนี้ประมาณเท่าไหร่ สิบสองเดือน
ประมาณ สิบสองเดือนเหรอ
ครับ
มันก็ สิบสองเดือนก็
เป็นน้ำหนักสดประมาณเท่าไหร่
น้ำหนักสดเหรอ ก็ประมาณตันห้า
น่าจะได้ตันห้าก็ได้เพิ่มมาอีก
ตันห้า ได้เพิ่มมาอีกแล้วน้ำหนักมันจะดีขึ้น
ฮะ อืม
น้ำหนักได้เยอะ
ตากแห้งแล้วก็เรียกว่าหัวแข็งแต่พี่บอกนั่นแหละโอ้โหก็ดีขึ้นหักไปประมาณสี่หมื่นนิดๆนะเราลงทุนประมาณเอ่อได้กำไรประมาณแสนหนึ่ง
หัวแข็งน่า น่า น่า
ก็ตีประมาณหกหมื่น
หกหมื่นนะ
ต่อไร่ต่อประมาณสิบเดือนเนี่ย
น่า น่า
สบายๆ โอ้โหอันนี้แบบน่าสนใจมากเลยพี่ นี่ถามว่าจริงๆแล้ว คิดว่ามันยั่งยืนไหมอาชีพนี้การที่เราทำอย่างนี้
ก็ ยั่งยืนเนี่ยเพราะก็ตลาดรองรับเขา
ฮะ อืม
รับได้ตลอด
รับได้ตลอดนะครับ
น่า
ครับแล้วก็การตลาดจะเป็นยังไงนะ
การ
เดี๋ยวให้พี่ มาแนะนำนิดนึงพี่สมพงษ์แนะนำว่าการตลาดเนี่ยเขาทำกันยังไงบ้างไปหาไปหาคนรับซื้อเนี่ยไปหากันยังไงไปคุยกันยังไง นะฮะได้นะเดี๋ยวเบรกหน้าดีกว่าเบรกนี้ค้างไว้แค่นี้พอนะฮะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องการตลาดกันต่อ
อ๋อ น่ะ น่ะ ครับ
นะผมขออนุญาตขึ้นเลยนะฮะผมไม่อยากอยู่นานพี่
ครับครับ ครับ
มีปิงวะเนี่ยกลัว
<laughs> มีเหมือนกันครับปิง
<laughs> ปิงนะ
<laughs>
คุณผู้ชมครับขณะนี้ครับผมอยู่กับพี่สมพงษ์นะครับแล้วก็มาคุยเรื่องการตลาดของว่านน้ำนะครับเมื่อกี้เราไป เก็บเกี่ยวว่านน้ำมานะครับโอ้โหนี่ยาวนี่ปีประมาณปีหนึ่ง
ปีกว่าๆน่าน้ำ
น้ำหนักดีใช่ไหมถ้าปีกว่านี่
น้ำหนักดีหัวจะแข็ง
ครับผม
น่า
จริงๆแล้วคือเขามีความหอมผมลองเด็ดใบดมดูก็หอมนะฮะมัน
น่าหอม
หอมแบบหอมแบบ หอมสดชื่นยังไงพูดไม่ถูก แล้วก็ที่สำคัญที่เขาจะใช้ก็คือคืออ่าตรงแง่งมันนี่ใช่ไหมที่ไปทำยา
อ๋อหัวใช้หัวนี่เลย
เนี่ยหัวเนี่ยเรียกว่าหัว
น่าหัว
นะครับไปทำยาตรงนี้นี่เอง
น่า
นะฮะที่ใช้ทำยาเนี่ยไปทำยาอะไรบ้างครับพี่
ก็ไปเข้าพวกยาลมยาหอม
ครับ
ยายาเสือสิบเอ็ดตัว
อืม
หลายอย่าง
เขาเรียกอะไรยาดองเหล้าใช่ไหมฮะ
ยาดองเหล้าน่ะ
ยาหอมยาลมยาหม่องได้ไหม
น่ะ ยาหม่องด้วยครับ
ยาหม่องด้วยคือเกี่ยวอะไรที่มีหอมๆเนี่ยต้องมีอันนี้ด้วย
น่ะ ครับ
แต่ก็น่าจะมีสรรพคุณอะไรเกี่ยวกับร่างกายเหมือนกันน่าจะมีเหมือนกันเนาะ
ก็
เพราะไปเข้าเครื่องยาขนาดนี้
ครับแต่
นะครับ อืมครับแต่ไม่ไม่ใช่ไวอาก้าอะไรเหมือนกันนะ <laughs>
น่ะ
หัวว่านน้ำแห้งมีราคาสูงสุดอยู่ที่กิโลกรัมละ เก้าสิบเจ็ด บาทครับ ส่วนราคาต่ำสุดอยู่ในช่วงที่มีผลผลิตออกสู่ตลาดมาก มีราคาที่ แปดสิบ บาท แต่พี่สมพงษ์บอกว่าปลูกอย่างไรก็ไม่ขาดทุนครับ
คราวนี้อ่าพี่สมพงษ์ครับถามนิดนึงครับว่าในด้านของการที่เราจะไปขายเนี่ยถ้ารายใหม่ๆเนี่ยไม่เคยรู้จักตลาดเลยเนี่ยจะไปขายเขายังไงฮะ เราจะเข้าไปขายเขายังไงเนี่ย
อ๋อก็มาที่
ครับ
ที่เขารู้จักที่เขาเคยทำแล้วมาติดต่อพ่อค้าได้
อ๋อไปถามถามสวนที่เขาเคยปลูกเนี่ย
ที่เขาเคยทำ ทำสวนที่เขาเคยปลูก
เขาก็แนะนำพ่อค้าได้
น่าแนะนำได้
แต่ถ้าเกิดเป็นที่บอกเป็นร้านขายยาเนี่ยแล้วถ้าเราเดินไปถามตามร้านขายยาได้ไหม
ได้ไปได้แต่ว่ามัน การที่จอดรถมันลำบากไม่เหมือนเขามารับอย่างนี้
อ๋อเดี๋ยวก่อนต้องถามว่าที่ไหนที่ที่ไปขายเนี่ยพี่ที่ไปขายนิยมไปขายกันนะเนี่ย ตรงเนี้ย
นิยมไปขายกันอยู่แถว ตะพานกรุงเทพอ่ะ
สะพานกรุงเทพ
น่ะ
อ่าจักรวรรดิ
แถวแถวจักรวรรดินะแถว
ใช่ไหมอ่านั่นแหละฮะคือโอเคอาจจะจอดรถยากหน่อยแต่ลองเดินถามดูร้านยาต้องการทั้งนั้น
น่ะ อ่าต้องต้องการนั้นเลยร้านยาเยอะแถวนั้นนะ
ครับผมคือมันมีไหมครับถ้าว่าถ้าแบบว่าเอาโอเคเราเราไปขายแต่ว่าช่วงราคาต่ำๆอะไรพวกนี้แต่ว่าเราสามารถที่จะพอเราเราแห้งแล้วเนี่ยเราเก็บรอราคาได้
อ๋อเก็บได้ตากให้ตากตากให้แห้งอย่างเดียวอยู่ได้นาน
เก็บได้กี่เดือนพี่ ฮะ นานในนานขนาดไหน ข้ามปีได้ไหมหรือยังไง
โอ้ยข้ามปีมันจะมากไป
มากไปกี่เดือนได้ครับพี่ถ้าจะรอเวลา
<laughs> เนอะ มันต้องดูระยะเราตากแห้งอย่างเดียวนะถ้าตากแห้งเนี่ยจะอยู่ได้นาน
ครับ นานหลายเดือน
นะหลายเดือน
อ่านะครับคุณผู้ชมครับคำถามสำคัญนะครับสำหรับคนทำการเกษตรก็คือว่า จะปลูกก่อนแล้วค่อยหาตลาดหรือไปคุยกับร้านค้าก่อนแล้วค่อยปลูกนะครับต้องมาถามพี่สมพงศ์นะครับว่าอย่างร้านยา
น่า
นะร้านยาเนี่ยเราต้องไปคุยกับเขาก่อนไหมครับว่ารับซื้อเราไหมอะไรก่อนเราปลูกเงี้ย
น่าต้อง น่า น่าได้ต้องต้องไปติดต่อก่อน
อืมจะดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเกิดทำแล้วการตลาดไม่มีมันก็อยู่ไปก็เสียของเน่า
อืมใช่นี่นี่ปัญหาสำคัญเลย
น่า
นะครับ
ต้องติดต่อตลาดก่อน
ครับเห็นบอกว่าคือที่เยอะๆคือจักรวรรดิ
น่า
ที่อื่นรับซื้อไหมหรือว่ายังไง
ที่อื่นเขาก็มีมั่งแต่เป็น โกดังเล็กๆเขาก็ซื้อไม่เยอะ
อ๋อซื้อไม่เยอะแต่จักรวรรดินี่คือเขามีหลายร้าน
น่า น่ามีหลายร้าน
ร้านใหญ่ๆอย่างนั้นเลยใช่ไหม
เป็นแหล่งเลยแถวนั้นน่ะ
อ๋อเป็นแหล่งเลย
น่า
นะครับแปลว่าที่สำคัญก็คืออยู่แถวนั้นเลย
น่า
นะครับผม คิดว่านะครับเออในเรื่องว่านน้ำนี่การตลาดจะดีไปอีกนานไหมครับเท่าที่ดูเนี่ย
โอ้ยเขาต้องการตลอดอ่ะเพราะว่า
อืม
ไป เข้าสมุนไพร
ครับ
หลายตัวไง
หลายตัว
น่า
อืม พูดถึงเห็นยานอกจากเอ่อเห็นเขาบอกว่าจริงๆไปเข้าพวกยาเขียวยาขมอะไรพวกนี้ด้วย
น่าครับเข้าต
ใช่ไหม
น่าใช่ครับ
แปลว่าจริงๆแล้วมันก็ ยาที่ใช้นะครับก็ทั้งยาหม่องยาหอมใช่ไหมฮะยาดองเหล้า
น่า น่า ครับ ครับ
ยาขมยาเขียว
น่า
ก็แปลว่าจริงๆแล้วเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวยืนตัวหนึ่ง
อ่าครับ
เป็นยาตัวยืนตัวหนึ่งเลยสำหรับการทำยาไทย
น่า ครับ
เพราะฉะนั้นนี่โอกาสที่แบบว่าจะความไม่ต้องการจะจะเกิดขึ้นจะน้อยมาก
น่า
นะแปลว่าโอกาสจะดี พี่สมพงษ์ครับนี่จะบอกตรงว่าทางบ้านต้องสนใจแน่นอนนะครับว่าว่านน้ำนี่แบบเราปลูกพืชอื่นแล้วมีปัญหาเรื่องราคาราคาตกต่ำมีปัญหาเยอะแต่ว่า
อ่า อ่า
มาปลูกว่านน้ำเป็นอาชีพเสริมก็ได้นะครับถ้าสนใจติดต่อพี่สมพงษ์ได้อย่างไรครับพี่
อ่าได้ครับ อ่าติดติดต่อมาที่บ้านเนี่ยที่ มีโทรศัพท์
ครับ
นะติดต่อทางโทรศัพท์ก็ศูนย์แปดเก้าหนึ่งสามหกสามหกสี่สี่
ครับผม
มาติดต่อได้ทุกเวลาเลยครับ
ครับผมติดต่อได้นะยินดีให้ความรู้
นะ ครับ
นะครับก็ช่วยๆเพื่อนเกษตรกรนะ
นะ ครับ
นะครับนอกจากจะเป็นคนรูปหล่อแล้วยังใจดีด้วยพี่สมพงษ์เนี่ยนะฮะเป็นเศรษฐีเนี่ยแบบ
ครับ <laughs> ครับ
สบายๆเลยนะพี่นะนะต้องขอบคุณนะครับแล้วก็อย่าลืมติดต่อพี่สมพงษ์นะครับจะได้ความรู้แล้วก็มาปลูกว่านน้ำกันนะครับเป็นเศรษฐีสบายๆครับ
ครับ <laughs>
เยี่ยมเลยเห็นไหมสวยแล้วเนี่ย
นะ
รายการเศรษฐีเกษตรขอขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมและนำความรู้จากทางรายการของเราไปพัฒนาอาชีพ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านประสบความสำเร็จและช่วยกันแบ่งปันความรู้เพื่อสร้างสรรค์สังคมที่ดีครับ